สวัสดีครับ นี่ตีสามแล้วครับ มาสรุปผลฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์ก่อนนะครับผม ก็ก่อนจะมีสามคลิปนะครับ เริ่มที่ฟุตบอลเอเชียนคัพก่อน เอเชียนคัพเนี่ยจบไปแล้วสามคู่นะครับผม สามคู่แบบ ดูแล้วก็ ง่วงนอน <laughs> สำหรับสำหรับแอดแล้วง่วงนอน เริ่มคู่แรกเลยยอมรับเลยออสเตรเลียกับอินเดียสู้กันไม่ได้บอลคนละชั้นนะออสเตรเลียเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ โดยครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์แหมแอดเกือบหลับแล้วตั้งแต่หกโมงครึ่ง พอมาครึ่งหลังอ่ะล่วงเลยเข้านาทีที่ห้าสิบแปด <coughs> ขออภัยครับ ออสเตรเลียถึงจะยิงได้แล้วก็ มาตบ ท้ายด้วย นาทีท้ายๆนะครับ นาทีที่เจ็ดสิบสาม จอร์แดนโบสยิงเข้าไปเป็น สองศูนย์ ลูกแรกก็ แจ็คสันเออร์ไวท์ นาทีที่ห้าสิบอ่าทำให้ ออสเตรเลียเก็บสามแต้มไว้ได้เก็บสามคะแนนไว้เรียบร้อย สบายสบายสามประตูต่อศูนย์นี่คือกลุ่ม B นะครับออสเตรเลียก็จะนำอยู่ ได้สามแต้มเนื่องจากอุซเบกิสถานแล้วก็ซีเรียตกตามที่แอด คาดคะเนไว้ครับสองคู่นี้ เสมอกันแน่นอนเพราะว่า จากสถิติว่าเจอกันห้า ชนะกันคนละสองแล้วเสมอหนึ่งมาเจอนัดนี้ก็เสมอหนึ่งก็ถือว่าเท่าเทียมกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ดูแล้วก็ง่วงนอน สลับกันไปกันมากับดูบอลพรีเมียร์ลีก ก็ทำให้กลุ่ม B นะครับกลุ่ม B นี่ออสเตรเลียเก็บได้สามแต้มอุซเบกหนึ่งแต้มซีเรียหนึ่งแต้มแล้วก็อินเดีย ที่ศูนย์แต้มนะครับ อ่าขึ้นไปดูกลุ่ม A ครับกลุ่ม A กลุ่ม A ที่กาตาร์เก็บได้แล้วแหละนัดเปิดสนามที่ถล่มเยอรมนีไป สามศูนย์ นะฮะมีอยู่สามแต้ม ก็มาดูคู่ที่สองคือจีนและทาจิกิสถานคู่นี้ เอ่อบอลแข็งแกร่งทั้งคู่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ เบิกล่องหนองจอกประตูกันได้สักทีจนจบเกมเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ แบ่งกันไปหนึ่งคะแนน ก็จะทำให้กาตาร์มีอยู่สามแต้มจีนหนึ่งแต้มทาจิกิสถานหนึ่งแต้มแล้วก็เลบานอนศูนย์แต้มนะครับ อ่าเรามาดูมาดู ค่ำคืนนี้ครับโปรแกรมของค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้เนี่ย จะมีเตะอยู่ แอดให้ จริงๆสี่คู่เนาะสามสามคู่ก่อนแล้วกันสามคู่ สามคู่เนี่ย จะมีญี่ปุ่นพบกับเวียดนามนะหกโมงเย็น อ่าหกโมงเย็นก็คือตรงกับวันนี้วันที่สิบสี่อ่ะหกโมงเย็น แล้วก็ สามทุ่มครึ่ง สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือ ยู เอ อี จะพบกับฮ่องกงไม่น่ามีอะไรนะฮ่องกงกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นน่าจะชนะเวียดนามได้แล้วก็ ยู เอ อี น่าจะชนะฮ่องกงได้เพราะจะจะเล่น ยู เอ อี จะเล่นจะสไตล์สไตล์คล้ายๆกับ กับอะไรอะ ออสเตรเลียกับ อินเดียบอลคนละชั้น แล้วก็ อิหร่านนะครับพบกับปาเลสไตน์คู่คู่ดึกๆนะมันจะข้ามไป วันที่สิบห้านั่นแหละ เที่ยงคืนครึ่งนะครับอิหร่านพบกับปาเลสไตน์ไม่ไม่น่าสนใจคู่นี้อิหร่านสามลูกขึ้นอยู่แล้วถล่มปาเลสไตน์ แล้วก็ ตกเย็นมากับเกาหลีใต้พบกับบาเลนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะทำตารางให้อีกทีนะครับแอดทำทีละสามคู่จะได้ดูง่ายๆจะได้ไม่สับสน ก็สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้มีรายงานหลายคลิปเลย ก็ <coughs> พบกันวันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับเอเชียนคัพสวัสดีครับ